นะพี่นะทีนี้พวกกลับมาตรวจสอบว่ามัน รถถูกต้องไหมมันมาจากไหน นะเราก็ทำไปตามขั้นตอน
กลับไปได้ไหม เป็นไงกลับไปได้ไหม
เอาไอ้ที่ ก็ตรวจ ไปในบ้านกันนะ
ก็ไม่ทำที่เลยเนาะ
เอาผมก็ไม่ก่อนนะดี
มันมี ไม่อ่ะ
นะครับนะ
พี่เชิญพี่เชิญเชิญผู้ชายมาพี่ผู้ชายอยู่ไหนเรียกผู้ชายมาดีกว่านะ
นะพี่เรียกพี่ผู้ชายมาก็ได้ นะ
พี่ผู้ชายเรียกผู้ชาย
อ่าถ้าว่าไม่งั้นเดี๋ยวผมก็ได้รายงานไปร้านเนี่ย
ซึ่งน่ารักแกอยู่ด้านนอก
ถึง
อยู่ไหนนะ
มีร้านไม่แกไปด้านนอกแกมาว่านบริษัทที่บ้าน
อ๋อด้านนอก อ๋อที่คนใหญ่มากเอาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้าน
เอาพี่เรียกใกล้มาก็ได้มาเป็นพยาน
เรียกใคร
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้ นะ เดี๋ยวนี้ได้นั่นมาตรวจสอบแบบเบื้องต้นเดี๋ยวใต้ใต้หลบรถซึ่งตรวจสอบทะเบียนก่อน
ผู้ชายดีถามอ่ะไม่บ้าง อะไรแบบที่
นี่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 เข้าใจ
กันไม่ได้ มาขอไม่มาขอที่กันนะว่าเขาไม่กัน
ไม่ผมไม่รู้นะนะผมมาผมมาแบบนี้นะพี่นะ
มันไม่ใช่ นะ
มันมีไม้ก่อนนะ
ค่ะ
ถูกต้องที่นี่ดีครับก็ให้ความร่วมมือปฏิบัติตาม ไม้นี้กันนะ
นี่น้องเออจะกับน้องวิชาติไหม
ผมไม่รู้จักใครทางนั้นพี่
ฝากก้าวไหมอ่ะ
ภาคเก้าภาคเก้า
อ่าผมไม่รู้จักใครเดี๋ยวผมก็ก็ทำงานก่อนนะ
เออ น้องชายทีนะอยู่ฝากก้าว
ใช่ครับ
วิชาราชพล
เอาติดต่อเขาเลยติดต่อเขาเลยนะอ่าติดต่อเขาเลย
อ่า เราไม่รู้ผมทำเดี๋ยวผมทำงานก่อนนะพี่นะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
แกอยู่ไป เนี่ย
ได้ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมก็ก็อยากงานก่อนนะ
หมดยาเสพติดอะไรพวกนะ
อ่า
ก็พี่ก็ไม่รู้อ่ะ
ตำรวจใช่ไหมดีได้คุยง่ายๆ
อ่า ก็ลอยแต่ไหนอยู่ต่างๆ
ค่ะก็ตามทั่วๆไปก็ไม่ก็ทำมันหรอก
ที่จดทะเบียนถูกต้องไหม
ต้องเล่าหรอเพื่อมันไม่กี่บ้านกันค่ะ
ไม่ดีก็มีอยากถูกต้องไหม การเปิดรับจำนำเนี่ย
ไม่ค่ะพอเราทำเหมือนในบ้านบ้านมันไม่กี่บาท
เออเนี่ยผมผมผมก็เลยตอบตามนะ
ค่ะทุกมีช่วยใหญ่ค้ามันโน่แล้วมันต้องมีเป็นห้าล้านหกล้านโน่นที่จะจดทะเบียนได
อ่า แต่ว่าพี่ไม่ได้จดทะเบียนอะไรนะไม่ได้ขออนุญาตนะอ่าโอเค
้ ค่ะ เราทำแบบนี้มันไม่อยู่ที่ได้รู้ แต่จะมา เราที่ต่างเขาก็ออกไป
ว่ากันเดี๋ยวว่ามันมันมันถูกต้องตามกฎหมายไหม
อ่า มันก็ไม่ใช่ ทำแบบนี้นะมันก็ไม่อายนะหนูอัน
ใช่
เดี๋ยว
เอา
ว่า
เดี๋ยว
ไม่เบอร์
มันใช้เนี่ย
ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรนะ
ถ่ายคนได้ถ่ายไม้ไม่ได้
เอาไม่
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรถ่ายถ่ายนะนี่ขอหมายนะเราเรา
ถ่ายถ่าย
ค่ะ
ได้กันเราได้กัน
อ่าโอเคถ่ายถ่าย
นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็
คุณไม่ใช่ว่ามากันเป็นกระโยง
ไม่ได้ตำรวจเขาทำ
ไม่ใช่
แล้วก็มาทำแบบนี้มันไม่ได
ยังไงนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงคุณมาหมายสาร
้
นี่ครับหน้าหมาย
มา
ค่ะ
สาร
นี่เห็นไหมหมายสารเห็นไหมครับ
แต่ทีนี้
แล้วหมายสารนี่ว่าอะไร
ก็ในนี้ก็พี่ก็
เออก็หมายสารโอเค
เอานั่งคุยนั่งคุย
นะร่วมปฏิบัติตามหมายสารนะไม่ก่อนเนี่ยเขาให้มาก่อนบ้านเนี่ย
บ้านเลขที่นี้ไหม
ครับนะพี่อ่านดู บ้านที่ต้องร้อยแปดตับนึงเนี่ย นะ เนี่ยไม้ คือสร้างเขาให้มาผม มีหลักฐานพยานข้อมูลผมก็ต้องให้ศาลพิจารณาไม่ใช่ว่าอยู่ๆศาลก็จะออกให้โดยพลการนะ
อ่านก่อนพี่อ่านแล้วอ่านยัง
นะครับนะ
อ่านแล้วยัง
ซึ่งไอ้ตรงนี้ครั้งครั้งครั้งนี้ไม่ได้มันเป็นเครื่องมือ
อ่านหมายสารก่อนเนาะ
นั่นนะ
ถูกต้อง
จะบอกไม้
จะบอกไม่อย่างเดียว
บอกไม้
จะบอกตัวไม้อย่างเดียว
อ่า
เนี่ย เปื่อมาตรวจค้นเนี่ย
อ๋อผมแสดงไม้ตรงนู้นผมก็แสดงรถแล้วเมื่อกี้
นี่ สิ่งของที่มีไว้ หรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้จ่ายหรือตั้งใจในการนั้นและความผิดกฎหมายอะไรก็ได้แต่มันผิด
คือถ้าไม่มีที่กฎหมายพี่ก็ไม่ต้องกังวล
ก็ไม่ต้องไปนั่นเลย
การจ่าย
อะไรนะครับนะ
ครับ
แต่เราไม่ชอบเรื่องแบบทำไมถึงมาขนาดนี้ต่างๆเราทำมากินของเราโดยทุจริตกัน
อ๋อครับครับโอเคนะตรงนี้ผมฝากหน่อยเดี๋ยวผมได้ทำงานต่อ
ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด